เดี๋ยวขอลงไลฟ์ เอารูปอะไรดีสวยๆนี่ละ ลูกชายชอบไข่ดาวกรอบๆครับ วันนี้ก็จะมาทำผัดไข่เจียวชะอมผัดกะเพราน้ำพริกกะปิแล้วก็ ผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยเดี๋ยวผมก็จะเริ่มมาเป็นดาวไข่ดาวก่อนนะ เปิดแก๊สก็ไม่ใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียว เพื่อให้ ชิติมนขอบคุณคุณชิติมนเพิ่มความหวานเกินความน้ำตาลทรายครับ เดือดแล้วครับเดี๋ยวจะ เรียบร้อยครับกะเพราใจกลาง ผมไม่ได้ย่างครับวันนี้จะใส่เกลือนะครับ เห็นก็ว่ากะปิเค็มอันนี้เอาแทนน้ำปลานะครับไม่ให้มันคาวนะครับ อากาศก็ เย็นนิดนึงเนาะ ไม่ได้เย็นมาก ได้แล้วครับ ซอส ปรุงรสนิดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าน้ำพริกกะปิเรามีอยู่แล้ว น่ากินมากเห็นไหม ให้พ่อถือไหม ขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่แวะมาเสร็จแล้วครับผัดกวางตุ้ง อร่อยมากครับ เดี๋ยวจะมาผัดกะเพราต่อครับ ไข่ดาว ขอบคุณน้องรัตนานะครับเปิดร้านอาหารโอ้ยนะครับ ได้กินได้อะไรทานเที่ยงครับผม อันนี้จะเป็น ครับ หอมมากน่าทานไม่เอ่ย บ่ายนะครับ สวัสดีครับง่ายๆสไตล์พอครับวันนี้วันหยุด กับแฟนด้วยก็เลยมาทำอาหาร ง่ายๆครับ จะมาทอด น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยซอสปรุงรสครับอย่างไฟร้อนได้ใจมากเลย ไม่ใส่เยอะนะครับ ชอบหวานเด็กน้อย หนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมันงา ได้ครับเดี๋ยวก็ตั้งหม้อ สวัสดีเพื่อนยาม ขอชิมนะครับ แล้วสองช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดนึง โอ้ไฟ เพื่อความความหวานกลมกล่อมน้ำตาลทรายครับ ลูกชายชอบไข่ดาวกรอบก็จะใช้ตรงนี้ตัดง่ายแต่นี้เราจะไม่ตัดนะครับ ก็จะใช้ช้อนส้อมตักทานเอา หอม น้องเจี๊ยบครับน้องเจี๊ยบครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับน่าจะเพิ่งเข้ามาแวะทักขอชิมนิดนึง อืม ไม่ต้องละเอียดมากนะครับพอ พอให้มีเนื้อพริกกับกระเทียม โอ้โหกระเด็นไปแล้ว หมูสับครับ เลย อาหารเที่ยงแล้วเนาะ ขอบคุณครับห้าดวงตานะครับขอบคุณวันนี้ง่ายๆสไตล์พอครับมาทำอาหาร ไฟแรงไป อยู่ใส่นอดจ้าสิไปกินน้ำ โอ้ มีมะม่วงเปรี้ยวสับนะครับปีนี้ผมมองดูอยู่มะม่วงมันอร่อยมาก เลยครับ สุดยอด ผมหิวแล้ว แล้ว ไฟแรงไป อยู่ใส่นอดจ้าสิไปกินน้ำโอ้ ชอบเหนียวๆหน่อย ครับ อันนี้จะมาทำ ง่ายๆสไตล์พอครับวันหยุดเดี๋ยวเสร็จธุระเดี๋ยวก็จะออกไปข้างนอกอีกครับ ไปแตก มะม่วงสดสับยำเข้าไปนี่หืมสุดยอดครับอืเอาให้หมดครับจะได้ อากาศก็ เย็นนิดนึงเนาะ ไม่ได้เย็นมาก ได้แล้วครับ ครับ น่าทานมาก ดูสิครับ หิวแล้วครับเพราะว่าบ่ายแล้วอันนี้ก็เริ่มหิวเหมือนกัน เอาสวยมาก สวยมากเลยครับดูสิครับผิวเกลี้ยง ช้อนโต๊ะ ครับแล้วแต่เพื่อนนะครับชอบหนึบไม่ชอบหนึบก็ลดนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น่ากินมากเห็นไหมโหหอม เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมโรยด้วยกระเทียมเจียวครับ กระเทียมเจียว อ่าโอเคเดี๋ยว ตามด้วยน้ำตาลปี๊บกระเทียม ครับน้ำตาลปี๊บจะมาตำน้ำพริกกะปิต่อแล้วก็ทานข้าว ไว้ครับ หอมมากหอมมากเอาสวยมาก สวยมากเลยครับดูสิครับผิวเกลี้ยง ช้อนโต๊ะ ไม่เคยทานพูดง่ายๆอาจจะไม่เคยทานอย่างกับข้าวเหนือเนาะเนี่ยบางคนเราก็ไม่ค่อยกับข้าวเหนือเราเป็นคนอีสานเนาะกับข้าวเหนือบางอย่างเราก็ไม่ค่อยรู้จัก มีมะม่วงเปรี้ยวสับนะครับปีนี้ผมมองดูอยู่มะม่วงมันมากเลยครับ วันนี้ไม่มีแตงกวามีผักสดทำของที่มีครับนี่แหละไปตลาดก็จะทำของโอเค อืม มีมะม่วงเปรี้ยวสับนะครับปีนี้ผมมองดูอยู่มะม่วงมันอัน ลืมปลาทูไอ้อ้วนด้วย รอ ครับ เอาร้อนแล้วยังไม่เป็นปกติจะเอามะม่วงดิบมาสับมะม่วงแก้วมาสับ ได้แล้ว ใส่หมดเลยอือหือขาดกุ้งครับมีกุ้งอยู่ครับก็เลย มันจะหลายอย่างก็เลยขอบคุณนะครับ ขอบคุณหกดวงตานะครับมาง่ายๆสไตล์พรครับมาทำกับข้าวกิน วันหยุดครับเพนอยู่ด้วยก็ทำด้วยครับ ชอบมากชอบน้อยก็ตามสะดวกเลยนะครับ